ทุกครั้งที่เปิดเพลง ผมมักฝันแบบเดิมๆซ้ำๆทุกคืน แม้ว่าเพลงนั้นผมจะไม่รู้จักเลยก็ตามครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณวินครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี วันหนึ่ง คุณวินได้ซื้อลำโพงพร้อมเครื่องเล่นซีดีเก่ามาจากร้านขายของมือสองครับ ภายในของเครื่องมีแผ่นซีดีแผ่นหนึ่งที่มันค้างไว้อยู่ หลังจากที่คุณวินได้เปิดทดสอบเสียง คุณวินหยุดทุกอย่างที่ทำและฟังล้วนๆเลยนะครับ มันคือเสียงบรรเลงครับ เบาๆ คล้ายๆเสียงเปียโนผสมเสียงฮัมครับ ไม่มีเนื้อร้อง ไม่มีจังหวะ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนว่ากำลังพาคุณวินไปที่ไหนบางที่ ในคืนแรกหลังจากที่คุณวินได้ซื้อเครื่องเล่นซีดีเก่ามานะครับ คุณวินก็เปิดฟังโดยทันที แล้วก็หลับไปครับ ในระหว่างที่หลับนั้น มันเหมือนกับว่าคุณวินเดินเข้ามาในห้องมืด แล้วมีแสงจากปลายทางครับ คล้ายๆจากแสงปลายอุโมงค์นั่นแหละครับ และมีเสียงเปียโนบรรเลงเรื่อยๆครับ ในตอนที่ฟัง ยืนอยู่ที่หน้าประตูหนึ่ง แล้วมีเสียงผู้หญิงกระซิบว่า อย่าเปิดประตูบานนั้นอีกครั้ง จงหยุดเดี๋ยวนี้ คุณวินก็เลยสะดุ้งตื่นเลยนะครับ แต่ที่ตื่นมามันไม่ได้จากความรู้สึกกลัว แต่มันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณวิน เขาอยู่ที่ตรงนั้นจริงๆครับ คุณวินเลยเอาเพลงนั้นเนี่ยไปถามกับเพื่อนที่เรียนดนตรีว่ารู้จักหรือไม่ แต่เพื่อนของคุณวินบอกว่าเพลงนี้ไม่เคยได้ยินนะ และหากเทียบจากโปรแกรมวิเคราะห์ความถี่บอกว่าไม่มีข้อมูลในฐานเพลงด้วยหาไม่เจอ คุณวินก็เลยพยายามที่จะลืมเพลงเพลงนั้นออกจากหัวครับ แต่มันติดหัวไปแล้วครับ มันติดหู ไม่ว่าอยากจะเอาออกจากหูยังไง มันก็ไม่ออกครับ หลังจากที่กลับมาจากที่บ้านกำลังที่จะนั่งเล่นครับ พยายามที่จะนอนและใกล้ได้เวลานอนแล้ว แต่อยู่ดีๆครับ เครื่องเล่นซีดีนั้น มันกลับเปิดเล่นเองโดยอัตโนมัติทั้งที่คุณวินไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยนะครับ เพลงมันได้เริ่มอีกแล้วครับ พอเริ่มเสร็จคุณวินรู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนกับตัวเองหลับและอยู่ในฝันไปแล้ว แต่ว่าในรอบนี้คุณวินไม่ได้ยืนอยู่แค่หน้าประตูนะครับ แต่เดินเข้าไปด้านในนั้นแล้วฮะ ข้างในมีเพียงห้องเปล่า แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เธอทำเพลงเดียวกันกับที่เครื่องเล่นมันได้เปิดอยู่ และทันทีที่คุณวินเดินเข้าไปใกล้ๆ เสียงเปียโนมันหยุดลงครับ เธอเลยพูดกลับมาว่า อย่าเข้ามา ถ้าหากไม่อยากติดอยู่ในนี้ตลอดไป หลังจากที่พูดจบคุณวินตื่นและเหงื่อท่วมทั้งตัวนะครับ แต่เพลงนั้นมันก็ยังเล่นต่อ ทั้งๆที่คุณวินสาบานได้ว่ายังไม่ได้กดเล่นเลยด้วยซ้ำ หลังจากที่คุณวินตื่นนะครับ ก็เลยพยายามที่จะโยนเครื่องเล่นอันนั้นเนี่ยทิ้งเลยครับ โยนออกนอกบ้านไปเลยครับ พยายามให้อยู่นอกบ้านไปเลย เพราะถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้กดแต่เพลงมันก็เล่นอยู่ดีครับ แต่ในหูของคุณวินนั้นเสียงเพลงที่มีเปียโนพร้อมกับเสียงฮัมของผู้หญิงมันก็คงติดอยู่ในหูเหมือนเดิมครับ และมันก็จะไม่ต่างจากเดิมเลย เพราะว่าคุณวินฝันเห็นถึงผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วครับ ซ้ำไปซ้ำมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนและเจอผู้หญิงคนนั้นในทุกๆคืนครับ เพราะเพลงมันติดหูจนเอาออกไม่ได้ และทุกครั้งที่พยายามจะออกจากในห้องห้องนั้น จะต้องให้ผู้หญิงคนนั้นพูดก่อน ว่าถ้าไม่อยากติดอยู่ในนี้ จงออกไปซะ ถ้าหากเป็นคุณล่ะ ดันไปได้ยินเสียงเพลงที่มันติดหูเข้า แล้วเสียงนั้นมันมักอยู่ในฝันตลอดเวลา คุณจะทำยังไงดีล่ะครับ จะสามารถเอาออกจากหัวได้ไหม เหมือนกับคุณวินที่ไม่สามารถทำได้ และต้องเจอกับผู้หญิงคนนั้นทุกคืน หากคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าฟังก่อนนอน